สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะครับ อยู่กับเกม Gate of Nightmares นะครับผม เกมแนว Action นะครับอุ้ย แป๊บนึง นะครับ Action RPG นี่แหละนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันอันดับแรกครับผมคลิกที่ 3 ขีดเลยนะอันดับแรกๆเลยนะครับ กด Download ที่2เนี่ยครับผม มันจะ Download อะไรทั้งหมดของเกมนะครับ ก็ Download ได้เลยนะครับ โอเคนี่เป็นของ FairyTail ป่ะเนี่ย ไม่รู้นะ ใช่วะ ไม่น่าใช่ ภาพคล้ายๆเฉยๆ <laughs> นะครับช่วงแรกก็จะมีการสอนนิดๆหน่อยๆนะครับผมซึ่ง ทำไมกูยังเลเวล1นะครับ หรือ ID ผมยังเลเวล1เลยนะครับผมก็ แก๊กๆนะไม่มีอะไร นะครับ อันดับแรกครับผมเดี๋ยวเรามาที่ อันแรกเลยแล้วกันเป็นรูปดาบควายนะครับผมดูตามรูปนะ นะครับ รูปดาบควายนะครับผมก็คือลุยด่านนั่นแหละนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ ไออันใหญ่สุดคือลุยด่านนำเรื่องนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมก็นี่เป็นไปที่ chapter นี้ ถ้าเป็นสมุดนะครับผมแหมให้ดูไม่ทัน ถ้าเป็นรูปสมุดเฉยๆนะครับ ต่อท้าย ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแค่เนื้อเรื่องนะครับ จะ อ่านก็ได้นะเป็นญี่ปุ่นนะไม่ออก <laughs>
私も興味が
แต่ภาพสวยนะน่ารักดี นะครับ แต่ว่า skip ไปเถอะนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ โอเคละถ้าเป็นแบบนี้นะครับดาบไขว้แบบนี้นะครับผมแล้วก็มี 13,000หรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือสายฟ้าอะไรเนี่ยก็คือด่านลุยด่านละ นะครับผมก็มีศัตรูที่เจอของที่ได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีระบบการจัดทีมนะครับ ซึ่ง การจัดทีมอันนี้ง่ายๆนะผมก็คือเราแค่จิ้มบับ นะครับแล้วก็เลือกได้เลยครับ รักใครชอบใครก็จัดเอามานะครับ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ หรือ กดตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็กดปึ๊บ ก็จะจัดทีมที่ดีที่สุดให้ นะครับน่าจะเป็นในด่านนั้นๆด้วยนะ เพราะว่าตัวเมื่อกี้ SSR เรา มัน น่าจะพลังเยอะกว่านะ แต่พี่เขาก็ไม่ให้เอาลงนะครับผมก็ไม่เข้าใจ เหมือนกันนะ โอเค ทีนี้เราสามารถเลือก auto นะครับแล้วก็น่าจะเป็น semi นะ หรือว่า auto จัดๆมันจะต้องใช้ VIP ไง นะครับผม บางด่านนะครับอย่าลืมใส่พวกริ้วล้อนี่ด้วยนะ นะประมาณนี้ โอเค จัดไปครับผมเดี๋ยวไปดูระบบการเล่นกันคร่าวๆนะครับว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
おいらはあれ
มาพอดีลุย มาแล้วครับผม อ่ะเราก็เดินเลยเดินโง่ๆเลยแบบนี้ นะครับตัวเกมมีพุ่งเข้าไปให้นะครับแล้วก็มีไอตัวเบส ปึ๊บปล่อยออกมานะครับสามารถเปลี่ยนเพื่อนได้ด้วยนะครับ กดค้างได้เลยนะ ทำหน้าที่แค่ กิ้งหลบอะไรอย่างเงี้ย ปึ๊บครับชึบชวบ โดนว่ะ มาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ หวดหวดพลังไม่ลดเลยพี่น้อง เห็นไหมวะ มาดิ ไหนเอาเฮ้ย ค้าง อ่ะโอเคเอาใหม่นะครับเมื่อกี้ อะไรก็ไม่รู้นะมันหลุดนะโอเคครับผมเนี่ยการเล่นก็แบบประมาณนี้ ชึบชึบชึบมีระบบแพ้ทางแพ้ธาตุด้วยนะครับผม อย่างบางด่านเราเอาตัวธาตุเยอะๆมาเงี้ยเราเข้ามา เราแพ้ทางใช่ไหมก็เปลี่ยนตัวละครที่มันชนะทางมาได้นะครับผม ตอนเปลี่ยนก็จะมีเอฟเฟกต์การโจมตีให้ด้วยนะครับผมนี่หัวโดนเลย ฟาดฟาด มายิงยิงยิง ยิงดบยิง หวด มาดิเฮ้ย หวดหวดโดนโดน มาดิตูด มาดิตูดมังกรมาลูกนั่นแหละฟาดฟันฟาดฟันพี่น้องโดน หน้าแหกครับผม มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิครับ ฟันแรกกันฟันมา หวดหวดหวดตายตายมานี่เป็นไงเล่า ปึ้มไม่ ตายพี่มาแล้ว ไม้ตายมาอีกหนึ่งคน ทำไงวะ หัวใจบีมหรือเปล่าไม่โดนครับพี่น้องจบเลย บ้าบออ่ะแล้วก็จะมีไอตัวสัญลักษณ์นี้ขึ้นมานะครับก็จะสามารถ กดแบบ ปึ๊บเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแบบ ออร่าพลังอะไรเงี้ย มาดิ แล้วก็จะสามารถใช้พวกมังกรได้หลาย หลายตัวเลยนะครับ เบรกเบรกเบรกก็ต้องฟันเบรกก็ต้องฟันเบรกก็ต้องฟันมา หมด หวด ฟาดฟาดฟัน อันนี้เป็นด่านบอสนะมันก็จะแบบ นานๆนิดนึง มาดิ ชวบ ขึ้นเลย ขึ้นเลย มาดิ หวดฟาดฟาดจะชนะอยู่แล้วเอ้ยเร็ว เปิดออร่าทางหน่อยเอ้ยไม่ใช่ออร่าไทม์ <laughs> พูดไม่ถูก อ่ะประมาณนี้ครับผม ง่ายไหม <laughs> นะครับก็เอาเป็นว่าระบบการเล่นก็แนวๆนี้แล้วกัน นะครับแล้วเดี๋ยว ไปดูระบบอื่นๆต่อเลยแล้วกันนะครับผมไปละ โอเคครับผมระบบอื่นๆต่อเลยแล้วกันนะครับผมไอหีบ1ถึง10 1/10นี่ น่าจะเป็นเข้าไปหาพวกวัตถุดิบนะ เห็นไหมครับก็แล้วแต่ ว่า ดันไหนเข้าได้กี่รอบนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็เป็นรูปในรูปของสัญลักษณ์คล้ายๆที่เรากดออร่าเมื่อกี้นะ ก็จะเป็นเนี่ยเข้ามาหาของได้ นะครับผมหาเพชรนี่แหละนะครับน่าจะไว้อัปเกรดตัวละครนะตรงนี้ส่วนใหญ่ อัปเกรดตัวละครทั้งหมดแหละนะครับผม อันนี้ก็เป็น เพชรนะไว้หาของได้นะครับ แล้วก็ อันนี้เราเนี่ย โอเคพอเข้าใจละ อันนี้เหมือนเป็นเนื้อเรื่องของตัวละครนะครับ เห็นไหม เข้าไปปุ๊บมันจะเป็นการเนี่ยพูดคุยนู่นนั่นนี่นะครับไม่ได้มีอะไรมากมาย เข้าไปดูให้เห็น ปุ๊บเรากด skip ไปเลย นะจบ นะฮะประมาณนี้แล้วก็ เป็นรูปคนนี่แล้วกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เข้าลุยในด่านของตัวเองเลยนี่หว่า มันก็อันเดียวกันนะครับไม่น่าจะมี ปัญหาอะไรแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้อ่ะโอเค คล้ายๆพวก share location ใช่ไหม มันก็ตามมาแล้วกันคิดประมาณนี้แล้วกันนะ นะโอเค ทีนี้ โอเคนะครับก็ ต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม ก็จะมีในส่วนของด้านขวามือนะฮะอันบนนะ เป็นคล้ายๆเหมือนรูปหอคอย ใช่ไหม หรือว่าเป็น PP วะ ชึบ เข้ามาที่ร้านค้าได้ไงวะเนี่ย โอเคอันนี้มีพวกร้านค้านะครับผมเดี๋ยวจิ้มให้ดูทีหนึ่ง นะครับเข้าแบบงงๆนะเมื่อกี้นะ โอเคครับผม โอเคครับผมประมาณนี้อันนี้มันเหมือน โคลอสเซียมหอคอยนู่นนั่นนี่นะครับ PVP อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำไมมันไม่มีใครเลยวะ หรือว่ามันต้องแบบ real time หรือเปล่าไม่เป็นไรครับเซตค่าป้องกันไว้ก่อนเซตไม่ได้ด้วยบ้าบอ นี่กูทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างว่างั้นเถอะ อีบ้าโอเคครับผมมาแค่นี้แล้วกัน นะไม่รู้แล้วทำไง ด้านล่างเลย อันนี้เป็นชึบ ทำไมวะ เป็นทีมใช่ไหม อ๋อมีการ up level นะครับตรงนี้นะ อ๋อปึ๊บ max เลยแม่งโมโห จัดมา ไม่พอ ก็ค่อยๆบวกแล้วกัน มีอะไรบ้างนะครับมี up down นะ max level นะฮะแล้วก็ ในรูปของ โอเคครับผม กดปุ๊บไม่มีอะไรใส่ ประมาณนี้เอาง่ายคือหน้านี้เป็นหน้าอัปเกรดตัวละครนะ <laughs> รวบรัดไปเลย ต่อเนื่องครับผมด้านตรงกลางนะขวาล่างไอ้ขวาตรงกลางนะครับผม ก็จะมีในเรื่องของอัปเกรดพวกเนี้ย เบเรานะครับชึบกดเข้ามานะครับก็ หาอะไรมันกินนะ ไม่มีก็ มันบอกหมดนะว่าหาที่ไหน เป็นไงยังเปรี้ยว โอเคครับผมยังไม่เข้าเว้ย น่าจะไม่มีอะไร นะฮะ อะไร ออกดีครับ ต่อเนื่องกันด้วย อันนี้นะครับไอ้ออกไปแล้วนี่หว่า โอเคออกไปแล้ว ใช่ ต่อเนื่องอันสุดท้ายด้านล่างนะครับเป็นรูปพวกเพชรพลอยนะครับคิดว่าน่าจะ กาชาปองนั่นเอง นะครับนี่มี FairyTail ด้วยนะครับอ๋ออยู่ตรงนี้ น่าจะเฟีย FairyTail นะไม่ใช่ ขวบ นะครับเปิดดิแม่ออกมาทำไมวะ นะครับผมโอเคครับมาเปิดเลยแล้วกันอันนี้พอไหม ชึบ ไม่พอนะอ้าวฟรีนี่ฟรีก็เปิดครับ ใช่ป่ะไม่ใช่ว่ะ เติมตังค์นั่นเองนะครับผม บ้าบอบ้าบอ เปิดให้ดูก่อนขำๆ Let's go มายังไง เนื้อแตกนะครับเนื้อแตก เปิดกระชับปอง SSR มาเยอะๆ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับผม มีอะไรอีกไหมตอนนี้ ไม่น่าจะมีอะไรนะนี่ได้เป็นจัดทีมนะครับ จริงด้วยนะครับแล้วก็ อันที่สองเนี่ยก็คือพวกน่าจะเป็นเครื่อง อะไรต่างๆนะครับเป็นสารนุกรม เป็นเครื่องแบบ เครื่องอะไรวะ เครื่องมือในการเอาชนะไม่ใช่สิ เป็น ช่างมันเถอะ มันคือคู่มือแล้วกันนะครับจบ คู่มือตรงนี้ก็คือจะบ่งบอกว่าเราไปเจออะไรมาบ้างนะผมพวกเนี่ยนี่เป็นพูดใช่ไหม นะครับก็คงจะมีพวก monster เป็นพวกอะไรพวกเนี้ย นะครับเยอะแยะมากมาย เฮ้ยหรือว่ามีแต่ทูพูดวะ อ๋อจริงๆด้วย เปิดให้เราดูนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาสู้ได้ใช่ไหมเอ่ย มันมีค่าพลังนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับตัวไหนมีวิวัฒนาการก็มาดูแถวที่3นะครับมันต้องใช้แบบ อะไรบ้างเนี่ย เห็นไหม วิวัฒนาการนะครับ วิวัฒนาการของโปเกมอนนะครับผม ประมาณนี้แหละ ซ้ายมือก็เป็นกิจกรรมเนาะแล้วก็นี่เป็นน่าจะเป็นพวก quest ก็ไม่ใช่ว่ะอันนี้เป็นพวก ข่าวสารนะครับแล้วก็เช็คชื่อ นะฮะ โอเค อะไรประมาณนี้นะครับผม เฮ้ยมันเข้านี่ตลอดเลยวะ นะครับพวกของขวัญต่างๆนะไม่น่าจะมีอะไร นะครับอันนี้เรามาดูด้านบนนะผมซ้ายบนเราเลยเป็นรูปตัวละครนะครับก็คือจะมีอะไรบ้าง มีบอกมี VIP มีบอกว่าเราใช้ตัวอะไรอยู่ใช่ไหม ถูกก็อย่างนั้น นี่ดีกว่าจัดไปครับผม นะฮะ นี่เป็นไง ออกมาโชว์หน้าแล้วเนี่ย สามตัวละครที่เลือกนะครับก็จะเลื่อนเลื่อนแล้วก็มันก็จะโชว์ นะครับประมาณนี้แล้วกัน นะฮะส่วน setting เกมนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ จริงๆมันมีแต่อ่านไม่ออก <laughs> โปรไฟล์แล้วครับตัวนี้ สามารถ ไม่มี ID ใช่ไหมโอเคช่างมัน นะครับผมก็มีส่ง item มีอัลบั้มนะฮะ อัลบั้มต่างๆนะครับ ไม่ใช่อัลบั้มนี่หว่าเป็นคีย์เป็นดันนะ <laughs> เข้าใจผิดกันตลอด นึกว่าเป็นพวก สานุกรมอะไรอย่างเงี้ยโอเคแต่มันก็น่าจะเขียนว่าอัลบั้มนะมันเป็นรูปนะครับ ประมาณนี้ไม่น่าจะมีแล้วโอเค เสียงครับผมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกราฟิกนะครับ ซึ่งแค่นี้แหละ มี Download ทิ้งด้วย โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็เดี๋ยว ยังไงไปลองเล่นดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ไปละ